สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน chawachawanee และคุณกำลังฟัง Chawable Podcast Podcast ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ในต่างแดน และการเรียนภาษาอังกฤษด้วยตนเอง สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Chawable Podcast ค่ะ ใน episode นี้ค่ะ เราจะมาดูสำนวนที่มีความหมายว่าง่ายมากๆเลยนะคะ มีทั้งหมด สี่ สำนวนด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่สำนวนแรกกันก่อนนะคะ สำนวนแรกค่ะคือ a piece of cake a piece of cake นะคะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับชิ้นของขนมเค้กเลยนะคะ แต่ความหมายของมันคือมันง่ายมากเลยค่ะ อ่า แล้วก็มีสำนวนที่สองนะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับของกินหรือขนมเหมือนกันก็คือ easy as pie easy as pie นะคะ ง่ายเหมือนพายนะคะ ที่เขาใช้ขนมเค้กกับพายในการมาเปรียบเทียบว่าแบบมัน เอ่อ เปรียบเทียบในการพูดถึงสิ่งที่มันง่ายนะคะ เพราะว่าสองสิ่งนี้มันเป็นขนมที่ทานง่ายค่ะ เดี๋ยวเราลองมายกตัวอย่างกันดูนะคะ I just finished my exam. It was a piece of cake นะคะ ฉันเพิ่งจะทำข้อสอบเสร็จน่ะ มันแบบมันง่ายมากเลย หรือเราเราอาจจะบอกว่า I just took the test and it was easy as pie. สำนวนที่สามค่ะ I could do it with my eyes shut. I could do it with my eyes shut. อ่า อันนี้ถ้าแปลตรงตัวนะคะ ก็หมายถึงว่าหลับตาทำก็ยังทำได้เลย คือแบบมันง่ายจริงๆนะคะ คือแบบง่ายจนแบบหลับตาทำก็ทำได้นะคะ ถ้ายกตัวอย่างนะคะ สมมติเพื่อนถามเราว่า how was the exam ก็คือสอบเป็นยังไงบ้างนะคะ เราก็จะขิงเพื่อนโดยการบอกว่า I could do it with my eyes shut ก็คือแบบหุยหลับตาทำทำได้เลยอะเพื่อน คือแบบโอ้โหขิงมากอะค่ะ โอเค สำนวนที่สี่ค่ะ It's not rocket science. It's not rocket science นะคะ อันนี้ถ้าให้แปลตรงตัวคือมันไม่ใช่เอ่อ rocket science ก็คือวิทยาศาสตร์การแบบสร้างจรวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะใช้ในการพูดถึงสิ่งที่แบบมันไม่ได้ยากขนาดนั้น คือมันไม่ได้เป็นแบบยากถึงขนาด rocket science เพราะว่า rocket science มันเป็นสิ่งที่แบบหุยแบบต้องเป็นเด็กเนิร์ดหรือแบบเด็กที่แบบเก่งมากๆที่เขาจะทำนะคะอ่าสมมติเราอาจจะบอกว่า learning how to code is not rocket science ก็คือการเรียนที่จะ coding หรือเขียนโปรแกรมเนี่ยมันไม่ใช่มันมันง่ายนะคะ ก็คือมันไม่ใช่แบบเอ่อมันไม่ได้ยากขนาดนั้นไม่ใช่เอ่อ rocket science ประมาณนี้ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเอ่อสี่สำนวนชวนจำสำหรับวันนี้เรามาทวนกันดีกว่าค่ะ สำนวนแรกนะคะ a piece of cake สำนวนที่สองค่ะ easy as pie สำนวนที่สามนะคะ I could do it with my eyes shut และสำนวนที่สี่ it's not rocket science ก็หวังว่า episode นี้จะเป็นประโยชน์นะคะ episode นี้แบบสั้นมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เชาก็มี plan อยู่ว่าอ่าเดี๋ยวพอครบ episode ที่หนึ่งร้อยนะคะ ก็อาจจะปิดซีซั่นแรกไปก่อน แล้วเดี๋ยวซีซั่นหน้าก็จะทำคอนเทนต์ที่แบบนานมากกว่านี้นะคะ ก็จะเป็นคอนเทนต์ที่แบบเข้มข้นกว่าอันนี้เหมือนเอาคอนเทนต์มาซอยแบ่งๆ ก็เดี๋ยวลองดูกันอีกทีค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม Chawable Podcast นะคะ ถ้าใครมีข้อเสนอแนะหรือมีคำถามถามมาในเพจได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ และนี่คือ Chawable Podcast สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่แวะเข้ามารับฟัง ถ้าคุณชอบ Chawable Podcast นะคะ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม หรือหากท่านมีคำถามสามารถถามคำถามได้ใน Facebook Page Chawable วันนี้ดิฉัน chawachawanee ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ